ลำดับต่อไปก็เป็นการประกวดผู้สูงอายุแต่ละหมู่ในโครงการสืบสานวัฒนธรรมไทยท้องถิ่นประเพณีสงกรานต์และวันผู้สูงอายุแห่งชาติประจำปี 2567 กัน อันนี้คือผู้ประกวดท่านแรกก็ดูกันแล้วกัน โอ้โหไม่เบา ก็มีสจ.ไพฑูรย์แล้วก็สสสัญญา แล้วก็สจ.คุณหนิง แล้วก็กำนันครับโอ้โห เอ่ยชื่อผิดถูกก็อย่าว่ากัน อันนี้ก็ผู้แข่งขันแต่ละหมู่นะที่จะมาแข่งขันตำส้มตำกัน โอ้ยสำหรับแฟนคลับผู้ชมก็มากันหนาแน่นเลย นี่ครับพี่น้องชาวหนองกระเจาก็มาเชียร์กันนายกก็เดินตรวจสอบหา ยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติ โอ้โห นี่โอ้ยคู่แข่งดำดงดำดินก็มา โอ้ยดำดงกำลังมาแรงเลยแต่งตัวนี่นะครับผู้เข้าประกวดผู้สูงอายุแต่งตัวกันตั้งแต่ตี 3ตี 4ก็เลยไม่ยอมแพ้ใครเลย นี่แหละครับก็ทยอยกันมาเรื่อยๆอากาศก็ถามว่าเย็นไหมก็พอไปได้ครับนะไม่ค่อยร้อนมากแต่ก็ร้อนตามประเพณีนะครับสงกรานต์เมษาก็ธรรมดานะครับอากาศแบบนี้นี่นะครับคือกิจกรรมของนายกสุพัฒน์กันสุขนายกองค์การบริหารโอ้โหอร่อยไหมครับเจ้าหน้าที่แพทย์ดูไม่สนใจใครเลยกินว้าย อุ้ยเห็นมาพอดีเลยโอ้ยนี่แหละครับแพทย์นะครับภาคสนามเผื่อใครเป็นลมหวัดดีค่ะอันนี้อยู่เป็นครับขอรางวัลจากกรรมการ <laughs> เอาละครับนี่ครับผู้ประกวดท่านต่อไปครับผู้ประกวดผู้สูงอายุแล้วเราก็มาดูต่ออันนี้ลำง่ายๆครับท่าเดียวทั้งคืนกว่าจะเดินขึ้นเวทีล่อ3ชั่วโมงกันแล้วมั้งเนี่ย <laughs> เอาละครับแล้วก็จะเข้าสู่นี่ครับสสสัญญาพร้อมด้วยทีมงานก็ไปเดินตรวจสอบไปเดินถ่ายรูปกับสมาชิกที่เข้าประกวดนะครับนี่เลยแล้วก็ ท่านสสโอ้โหเป็นไปแบบเรียบง่ายกันนะเดี๋ยวไปดูเลยว่าอะไรจะสนุกสนานเพียงใดไปดูกันนะครับท่านสจไพฑูรย์สจหนิงแล้วก็สสสัญญานินสุพรรณนะก็นี่ถ่ายรูปกับรูปคกเลยยิ้มหวานเอาไปเลยครับไม่รู้หมู่ไหนเป็นหนุ่มไหมแล้วผมก็ถ่ายจำได้มั่งจำไม่ได้ก็มั่งก็อย่าว่ากันเด้อ <laughs> พี่น้องชาวหนองกระเจ้านี่แหละครับตำบลหนองกระเจ้าอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์นะประเพณีสงกรานต์ปีนี้ก็คึกคักกันทุกที่เลยนะฮะนี่สงสัยท่านสสอยากจะเอาโคกไปตำอะไรกินที่บ้านหรือเปล่า <laughs> โอ้ยนี่แหละครับนะฮะอารมณ์ดีใจดีด้วยนี่แหละครับกิจกรรมของโครงการสืบสานวัฒนธรรมไทยท้องถิ่นประเพณีสงกรานต์และวันผู้สูงอายุแห่งชาติประจำปี 2567 ของอบต.หนองกระเจ้าจ้า ลำดับต่อไปก็กรรมการก็มาเดินเช็คนะชื่อผู้เข้าแข่งขันตำส้มตำในครั้งนี้ก็ตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปนะครับเต้นเช็คทีละกลุ่มทีละตำบลครับเพื่อความเป็นยุติธรรมแก่หมู่นู้นหมู่นี้ด้วยก็ตอนนี้ขึ้นอยู่ที่ฝีมือเลยว่าใครจะตำดีไม่ดีแต่ให้รู้นะบางเจ้านะตำจนฝีขึ้นมือ ไม่ใช่ครับล้อเล่นครับนี่ครับเดินเช็คละเอียดเลยชื่ออะไรคะหมู่อะไรคะนี่แหละครับกรรมการเดี๋ยวเราไปสนุกสนานในกันช่วงเขาแข่งขันตำส้มตำกันเลยว่าจะอร่อยจะหวานจะเค็มแต่บอกได้เลยว่าที่นี่นะครับกฎเกณฑ์ที่ห้ามเลยห้ามใช้ผงชูรสกันเลยนะจ๊ะ ตรวจเช็คละเอียดซะเหลือเกินกรรมการเราไม่รู้ว่าหมู่ไหนเป็นหมู่ไหนนี่นะครับก้มๆเช็คๆเงยๆกรรมการ <laughs> สนุกสนานที่เดียวครับ
และจู่ๆเธอก็มาบอกว่ารักฉัน เธอบอกแค่นั้นเล่นเอาฉันสั่นไปทั้งตัว โอ้แม่เจ้าโว้ยหัวใจมันเต้นรัวกล้ากล้ากลัวกลัวฉันพูดไม่ออกเลยสักคำ หน้าแดงแดงเป็นลูกตำลึง ก็ดันมาซึ้งอยู่ในร้านส้มตำฮะโอละเนอน้ำตกหมูแซบยำ ช่วยตอบช่วยย้ำความรัก